สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาเล่นเกมต่อสู้ Tekken 3 เกมต่อสู้ในตำนาน ยุค 90 ไม่ได้เล่นเกมนี้มา 15-16 ปีแล้ว ปุ่มกดคอมโบก็ลืมหมดแล้ว เกมนี้จะต่างจากเกมอื่นคือ มีท่าทุ่มเฉพาะตัว เป็นเกม 3D Polygon ยุคบุกเบิก ที่ทำภาพออกมาได้สวยงาม รวมศิลปะการต่อสู้ไว้หลายอย่าง ตัวแรก แอดมินเลือกฮาวาหลาง เทควันโด นักเตะ3ชั้นจากเกาหลี ถึงไม่ได้เล่นนาน แอดมินก็ตั้งค่าระดับยาก เพื่อความเร้าใจ ฮ่าฮ่าฮ่า ตัวแรกสู้กับโยชิมิสุ นินจาจากต่างดาว โยชิมิสุเป็นนักสู้คนเดียวที่ใช้อาวุธ ค่อนข้างขี้โกง แต่เล่นยาก ดาบนั้นถ้ากดไม่เป็นก็ใช้ฟันไม่ได้ ฮ่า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  เกมนี้ในโหมดอาเขต ถ้าชนะครบทุกด่าน จะเป็นการปลดล็อกฉากจบของแต่ละตัว และปลดล็อกตัวละครใหม่ด้วย
Round one.
ลอเป็นลูกชายของบุตรีจากภาค 2 เป็นตัวที่ไม่อยู่นิ่ง ยืนโยกตามสเต็ปบุตรี
You win. Round two. Fight.
เกมนี้ตอนเล่นถ้ากดปุ่ม Start เลือก Command จะมีวิธีกดปุ่มของแต่ละท่าให้ดู
You win. Round one.
คิงนักมวยปั้มหน้ากากเสือ ถนัดการเข้ากอดรัดประชิดตัว มีท่าเด็ด 10 คอมโบอยู่ ถ้าใครฝึกสำเร็จก็ไร้เทียมทาน โดนไปชุดเดียวก็สู่ขิต
You win. Round two. Fight. You win.
เสี่ยวหยูสาวน้อยจากจีน
Round one. Fight.
มาเพราะอยากได้เงินรางวัล มีท่าขอพรพระเจ้าในตำนาน เป็นตัวที่การเคลื่อนไหวแปลกๆ เล่นยากอีกตัว
You win. Round two. Fight. You win. Round one.
เอ็ดดี้นักสู้คาโปเอร่า ท่าโจมตีส่วนใหญ่จะเลื้อยกับพื้น ใช้ขาเป็นแชน ใช้แขนเป็นขา
You lose. Round two. Fight.
ตอกด้วยส้น หมั่นไส้ ฮ่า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 
You win. Final round. Fight. You win. Round one.
ลีต้นแบบมาจากเฉินหลง มีหมัดเมา หมัดตั๊กแตน หมัดงู หมัดลิง หมัดเสือ
You win. Round two. Fight. You lose. Final round. Fight. You win. Round one.
นีน่า นักฆ่าสาว ถนัดใช้มือสับ หักข้อต่อ และมีพลังอัดกระแทก
You lose. Round two. Fight.
แพ้สองยก น่าจะมาได้แค่นี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีค่ะ
รอยแผลที่เธอทิ้งไว้ มันคง